น่ากินมากเลยค่ะ โดยเฉพาะข้าวเหนียวที่เรามูนเอง ง่ายๆจากข้าวเหนียวหมูปิ้งที่เหลือ ก็จะใช้ช้อนนะคะคลุกเคล้าให้ข้าวเหนียว แล้วก็กะทิเนี่ย ให้เขาอมน้ำเข้าเนื้อกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอข้าวเหนียวมูนมะม่วง วันนี้เจ๊ปานนำข้าวเหนียวที่ได้จากข้าวเหนียวหมูปิ้ง ทานไม่หมด เอามาแปรรูปเป็นข้าวเหนียวมูน เอามาทานกับข้าวมะม่วงสุก หน้าตาดีแบบนี้ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เจ๊ปานมีข้าวเหนียวที่ซื้อมาเอาไว้กินกับหมูปิ้งตอนเช้าๆนะคะ ซื้อมาเยอะแล้วก็ยังเหลือเพราะทานไม่หมด วันนี้เราจะมาแปรสภาพให้ข้าวเหนียวหมูปิ้งกลายเป็นข้าวเหนียวมูนโดยขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะเอาข้าวเหนียวนะคะ มานึ่งเพื่อให้เขา ร้อน มาเป็นข้าวเหนียวปกติก่อน ตอนนี้มันแช่ตู้เย็นมาแข็งมากๆ ใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ ที่ทำให้เขากลับมาอุ่นแล้วก็ร้อนอีกครั้งเป็นเนื้อข้าวเหนียวที่ทานได้ จะเอาไปเข้าไมโครเวฟเอาไปนึ่งวิธีไหนก็ได้นะคะ เจ๊ปานก็ใช้วิธีนึ่งแบบง่ายๆนะคะ มันเป็นตะแกรงรองนึ่ง วางลงไปในหม้อก็นึ่งได้เลย เราก็นึ่งจนกว่าข้าวเหนียวจะร้อนนะคะ ระหว่างที่รอนึ่งข้าวเหนียวจะร้อน เจ๊ปานจะเตรียมกะทิเอาไว้สำหรับทำข้าวเหนียวมูน ก็มีกะทินะคะ เกลือเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาลทราย ละลายกะทิเกลือน้ำตาล ให้เขาละลายก่อนนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวที่นึ่งเอาไว้ก็นุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เขา เซตตัวก่อนนะคะ เราก็นำกะทิที่เตรียมเอาไว้มาตั้งไฟให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ไม่ต้องให้กะทิแตกมันค่ะ ข้าวเหนียวที่อุ่นเอาไว้ก็นุ่มแล้วนะคะ ใช้ได้ละ ส่วนน้ำกะทิของเราก็ร้อนแล้ว ใส่ลงไปในข้าวเหนียวเลยค่ะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะคลุกเคล้าให้ข้าวเหนียว แล้วก็กะทิเนี่ย ให้เขาอมน้ำเข้าเนื้อกัน ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเยอะไป เพราะว่า ตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะอมน้ำอีกนะคะ เนื้อข้าวเหนียวมันก็จะดูดน้ำกะทิ เพื่อที่จะได้รับรสของความข้นความหวานของกะทิ แล้วก็น้ำตาลเกลือ จนเข้าเนื้อเป็นข้าวเหนียวมูนค่ะ คลุกเคล้าจนน้ำกะทิอุ้มน้ำ ข้าวอุ้มน้ำเรียบร้อยแล้ว เราจะพักทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาทีค่ะ ระหว่างรอข้าวเหนียวมูนเซ็ตตัวนะคะ เราก็มาเตรียมกะทิราดแบบง่ายๆ ก็ใช้หม้อเดิมเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปใช้ไม่เยอะก็ใส่นิดเดียว แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อย กะทิเริ่มร้อนแล้ว เราก็จะเตรียมแป้งข้าวโพดผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ เทลงไปเพื่อให้เกิดความเหนียวเล็กน้อยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะกะทิราดของเรา เรามาดูข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ ตอนนี้น้ำกะทิก็อุ้มอยู่ในเนื้อข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟเป็นข้าวเหนียวมูนแล้วค่ะ พร้อมจัดใส่จานเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะว่าข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> 2 ถุง เจ๊ปานซื้อมากินไม่หมด ได้เป็นข้าวเหนียวมูนหน้าตาดีน่ากินแล้ว ทานกับมะม่วงน้ำดอกไม้ เท่านี้ก็ง่ายๆนะคะ ทำเองเลย เวลาจะทานเราก็ทานกับน้ำกะทิที่เราทำเอาไว้ กะทิราดนะคะ ราดให้ฉ่ำๆเลย โอ้โห น่าทานมากๆ น่ากินมากเลยค่ะ โดยเฉพาะข้าวเหนียวที่เรามูนเอง ง่ายๆจากข้าวเหนียวหมูปิ้งที่เหลือ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ โอ้โห สุดยอด หน้าตาน่ากินมาก หอมมันมากๆ คำเดียวเอาไม่อยู่เลยค่ะ ต้องซ้ำ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ